วันที่ 26 สิงหาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ดำเนินโครงการส่งเสริมความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเด็กก่อนสู่ตลาดแรงงาน เพื่อเป็นการสร้างภูมิปัญญาและการเรียนรู้พื้นฐานของเด็กและเยาวชนก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ให้ได้ทราบเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับลักษณะและสภาพการใช้แรงงานเด็ก และเป็นการป้องกันการใช้แรงงานเด็กไม่ให้เด็กถูกใช้แรงงานในรูปแบบที่เลวร้าย ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ได้มอบสิ่งของแอลกอฮอล์และสื่อประชาสัมพันธ์แก่นักเรียนผู้เข้าอบรมและโรงเรียน ณ โรงเรียนสวนผึ้งวิทยา ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี